สวัสดีครับ ก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้อยากจะให้ฟังกันให้จบนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ XRP เอง และก็เรื่องของ ซี บี ดี ซี เรื่องของเงินดิจิทัล แนวโน้มของการใช้เงินดิจิทัล ซี บี ดี ซี เนี่ยทั่วโลกแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดอะไรต่างๆ ซึ่งมันได้เกิดขึ้นแล้ว อยากจะให้ทุกคนมาฟังกันนะครับ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ เพราะว่าเรื่องนี้เองผมก็ตามมานาน แล้วก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเวลาเราเชื่อมโยงภาพโดยรวมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออแนวโน้มมันเป็นแบบที่ผมจะพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ เอาก่อนอื่นเลยเอาเรื่องของ XRP นะครับ สัปดาห์หน้าจะมี XRP Unlock นะครับ ซึ่งทุกต้นเดือนนะครับจะมีการ Unlock ตัวเหรียญ XRP ใหม่ๆเนี่ยออกจาก Escrow นะครับ ทุกเดือนลองทายกันดูครับเท่าไหร่ ไม่มากไม่น้อยครับ หนึ่งพัน ล้าน XRP หนึ่งพัน ล้าน XRP ก็คูณเอาก็แล้วกันนะครับ แต่ว่า หนึ่งพัน ล้าน XRP ที่มันออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะถูก เก็บ กลับไปไว้ใน Treasury ของ Ripple นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีอนาคตมีความต้องการก็อาจจะเอาออกมาขายเพิ่มขึ้นได้ครับ แต่ว่าถือว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ราคาก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็สวิงไม่ได้สวิงอะไรนะครับ เป็นเรื่องปกติที่จะต้องออกมาในส่วนที่เหลือให้ครบอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่หมุนเวียนกันอยู่เนี่ยมันมันรวมที่ปลดล็อกออกมาแล้วว่าประมาณสัก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเหลืออีกประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังต้องปลดล็อกออกมาเรื่อยๆ อันนี้หลายคนก็เป็นห่วงนะครับ แต่ว่าเรียกว่าไงดี เรียกว่าชินแล้วมากกว่า มันออกมาทุกเดือน ราคามันก็ประมาณนี้ทุกเดือนนะครับ คราวนี้จะมาเล่าเรื่องดอลลาร์เสื่อมค่าหน่อยนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ เรื่องดอลลาร์เสื่อมค่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่อเมริกาเป็นยังไงบ้าง ที่เขาบอกว่าอเมริกาพิมพ์แบงค์พิมพ์เงินกันอย่างเงี้ย พิมพ์มาแล้วเขาไม่ห่วงอะไรเลยเหรอ หรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อเมริกาติดลบมีหนี้สาธารณะ สามสิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ลองคูณดูดูเลขศูนย์นี่นับกันไม่ถูกเลยว่ามีกี่ตัวนะครับ สามสิบสี่ ล้านล้านแล้วก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เงินส่วนใหญ่ที่หนี้ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงที่ สามสี่ ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนเขาก็บอกว่า เป็นหนี้สาธารณะเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยภาระจริงๆมันตกอยู่ที่ประชาชนทั้งหมดนะครับ ประชาชนเองเนี่ยก็ไอ้หนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาช่วยอะไรประชาชนเท่าไหร่นะเป็นหนี้ที่สนับสนุนสงครามซะเยอะนะครับเก้าสงครามตัวแทนนะครับ แล้วก็หนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่น่าจะใช้คืนได้อย่างแน่นอนครับ แต่ว่าทำไมรัฐบาลของอเมริกาถึงไม่แคร์นะครับ แล้วก็ยังพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาไปอย่างเช่นให้งบยูเครนเนี่ยเป็นพันๆล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าให้ไปก็ไม่มีทางได้คืนนะครับ ก็ต้องพิมพ์เงินขึ้นมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าเกิดว่าใครที่ไปดู Debt Clock นะครับ ก็คือไอ้ นาฬิกาหนี้สินนะครับ ลองดูลองลอง search ดูเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ทุกๆวินาทีเลยนะครับ แล้วก็อีกประมาณสัก สองสาม เดือนนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกหลักล้านล้านล้านเหรียญได้นะครับ เพราะว่าหนี้มันเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับ ถามว่า ทำไมต้องพิมพ์เงิน ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปถมถมในสงคราม หรือว่าเอาไปใช้อะไรที่มันมันดูแล้วแบบ ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอะไรเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เขาอยากจะใจจริงแล้วเขาอยากจะ ล้มดอลลาร์ลงไปเอง หรือที่เรียกว่านะครับ เรียกว่า set zero ที่เราเคยได้ยินกันเนี่ย มันเป็นทฤษฎีสมคบสมคบคิดนะครับว่า เอ้ยที่เขาพิมพ์เรื่อยๆ แล้วพยายามเนี่ยพยายามดี de-dollar ก็คือพยายามที่จะลดลดค่าดอลลาร์ลงไป เสื่อมค่าดอลลาร์ลงไปเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่เขาต้องการที่จะ set zero นะครับ เพื่อ ให้ใช้ ดิจิตอลดอลลาร์ ซี บี ดี ซี ขึ้นมาแทนเงินสดนะครับ ลองฟังดูก่อนนะครับ คือสมมุติว่าตอนนี้เราใช้เงินสดกันอยู่นะครับ ทางอเมริกาใช้เงินสด การที่จะ reset ระบบใหม่ set zero ใหม่เนี่ย มันต้องล้มของเดิมลงไปให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีที่จะล้มของเดิมลงไปเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย แล้วก็มันเกิด การที่รัฐบาลไม่มีการที่จะใช้หนี้ตรงนี้ได้นะครับ หนี้สาธารณะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ย มันไม่มีทางที่จะใช้ได้ ใช้หนี้คืนได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าต่อไปเนี่ยเราเลิกใช้ เงินสดนะครับ แค่คุณมีแอปของอเมริกาที่เป็น FedNow ที่พูดถึงไปแล้วใน episode ก่อนเนี่ยครับ ใครใครยังไม่ได้ฟังลองไปกลับไปดูได้ กลับไปฟังได้นะครับ ต่อไปคุณมีแอปที่ใช้กับ FedNow เนี่ย ต่อไปคุณก็เขาอาจจะแจกเงินคุณเลย หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย เงินสดไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เงินที่อยู่นอกระบบเนี่ยก็ต้องเอาเข้ามาแลกเป็นเงินดิจิตอลตัวเนี้ย เป็นเงิน ซี บี ดี ซี ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เงินปลอมนะครับ เงินผิดกฎหมาย เงินอะไรต่างๆเนี่ยจะหายไป เพราะว่ามันเอามาแลกเข้าระบบไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นเป็นเงินที่ได้มาจากการผิดกฎหมายเงินปลอมอะไรต่างๆ พวกเนี้ย ต่อไปรัฐบาลก็จะสามารถควบคุมการเงินได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลรู้สึกว่าคุณรวยเกินไปรวยขึ้นผิดปกติเนี่ย เห็นเงินในกระเป๋าคุณเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติเนี่ย ก็อาจจะมีการอายัดไว้ก่อนเพื่อตรวจสอบได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเป็น ซี บี ดี ซี ปุ๊บเนี่ย รัฐบาลสามารถจะเปิดดูกระเป๋าตังค์คุณได้เลยว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ คุณใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถจะจำกัด การใช้เงินของคุณได้ จะทำให้เงินนั้นนะมีอายุได้ไม่เกินเท่าไหร่ คุณต้องใช้ภายในเท่าไหร่นะครับ ใช้ในเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ เราจะยึดเงินกลับไปก็ทำได้ จะทำให้เงินนั้นมันใช้ไม่ได้อีกเลยก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้คือ ซี บี ดี ซี ที่ทางรัฐบาลเนี่ยสามารถจะเข้ามาควบคุมทุกกระเป๋าตังค์ของทุกคนได้ ตอนนี้เองในยุโรปมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้เงินสดเกิน หนึ่งพัน ยูโรเนี่ย เขามองว่าทางรัฐบาลก็มองว่าเป็นการใช้เงินสดใน Grey Market หรือว่าตลาดสีเทาเนี่ยที่มันมันหามันอาจจะไม่มีที่มาที่ไปนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าคุณเอาไปใช้เงินสดเนี่ยเอาไปใช้สำหรับทำสิ่งไม่ดีหรือเปล่า การก่อวินาศกรรมหรือเปล่า หรือว่าเรื่องอื่นๆไม่ดีหรือเปล่า อันนี้คือทางคริสตินลากาดนะครับ ประธาน อี ซี บี หรือว่า European Central Bank เนี่ยเป็นคนพูดเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะลดไอ้ หนึ่งพัน ยูโรเนี่ยอาจจะ อยากให้ลดลงต่ำกว่านั้นอีกนะครับ เพื่อที่จะควบคุมเงินสดตรงนี้ได้นะครับ มันเป็นเทรนด์มาแล้วเราเห็นอยู่แล้วว่าต้องการที่จะลดตัวเงินสดในระบบออกไปนะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยเขาก็มองว่า อยากจะให้เป็นดิจิทัลทั้งหมดนะครับ คือสุดท้ายแล้วทาง อี ซี บี เนี่ยเขาบอกว่า อนาคตเขามุ่งไปที่เงินดิจิทัลเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะติดตามการเงินได้ว่าเออมันไม่ได้ใช้ไปในทางที่ผิดนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณก็จะไม่มี privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัวอีกต่อไปนะครับ เงินของคุณก็จะถูกสอดส่องถูกควบคุมด้วยรัฐบาลทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้ามีการใช้ ซี บี ดี ซี ก็จะหมายถึงว่าธนาคารกลาง ก็จะมีอำนาจการควบคุมเงินที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ของคุณนะครับ สามารถที่จะอย่างที่บอกไปสามารถจะเปิดกระเป๋าตังค์ดูเงินในกระเป๋าตังค์คุณได้ คุณใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ให้ใครไปบ้าง รับจากใครมาบ้างนะครับ อาจจะจำกัดไม่ให้คุณใช้เงินที่มีในกระเป๋าตังค์ของคุณเองได้ สามารถจะเข้ามาล้วงเงินในกระเป๋าของคุณออกไป เมื่อคุณไม่ได้ทำตามกฎหรือว่าเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับ หรือว่าเงินนั้นอาจจะหมดอายุไป หรืออย่างเช่นว่าคุณไม่ได้จ่ายหนี้ตามกำหนดเนี่ย รัฐบาลอาจจะบังคับเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณได้ หรือว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำผิดกฎหมายอะไรบางอย่าง ขับรถเร็ว ขับรถอะไรพวกนี้ ต่อไปก็อาจจะถูกบังคับเอาเงินตรงนั้นมาจ่ายก็เป็นไปได้นะครับ และที่สำคัญที่ทางยุโรปนะ ทาง ดับเบิลยู อี เอฟ นะครับ World Economic Forum เนี่ยเขาเน้นมาตลอดเลย อย่างเช่นเรื่องโลกร้อนเนี่ย ต่อไปรัฐบาลออกกฎมานะครับ ว่าคุณสามารถที่จะใช้เงินได้เท่าไหร่ที่จะทำให้เกิดโลกร้อนเนี่ย เขาเรียกว่าคาร์บอนเครดิตนะครับ ว่าเขาจะกำหนดได้ว่าคุณจะไม่สามารถใช้เงินซื้อของที่ทำให้เกิดโลกร้อนได้กี่บาทกี่บาทอย่างเงี้ย ที่เขาเรียกว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยแหละนะครับ โดยกำหนดนโยบายคาร์บอนเครดิตขึ้นมาสำหรับแต่ละคน เพื่อช่วยลดโลกร้อนนะครับ ช่วยลดสิ่งแวดล้อมนะอันนี้ผมเคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ดับเบิลยู อี เอฟ เนี่ย World Economic Forum ใน episode ที่ สิบห้า นะครับ ลองกลับไปดูได้นะครับ เป็นเรื่องที่ elite โลกเนี่ยเขาต้องการควบคุมโลกโลกเราเนี่ยนะครับ โดยที่มาประชุมกันแล้วก็ออกแนวทางหลากหลายอย่างนะครับ เช่นเรื่องโลกร้อนที่พูดถึงพูดอยู่เนี่ยแหละครับ หรือว่าเรื่องของการที่มาเปลี่ยนการกินเป็นการกินแมลงนะครับ การเลี้ยงแมลงเพื่อการกิน เรื่องการจำกัดการเลี้ยงสัตว์เพื่อลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ จากการที่การเลอหรือว่าการตดของสัตว์เนี่ย ซึ่งมันมีขึ้นจริงแล้วนะครับ นี่มีการประท้วงกันอยู่ในยุโรปเนี่ยก็มีเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดกำลังเกิดขึ้นนะครับ มันพูดถึงกันมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ตามกันเอง ไม่ได้ดูกันเองนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้จริงๆแล้ว อย่างเมื่อต้นเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการประชุมของ World Economic Forum ที่เพิ่งจบไปไม่นานเนี่ยนะครับ บอกว่าอยากจะ go หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ digital money นะครับ ก็คืออยากจะ กำจัดเงินสดทั้งหมดนะครับ รวมถึงทางพวก เจ พี Morgan เองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากให้มันมีเงินสดเหมือนกันนะครับ เจ พี Morgan ก็ธนาคารใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับ บอกว่าไม่อยากให้มีเงินสดเพราะว่าถ้าเป็นดิจิตอลหมดแล้วเนี่ยต้นทุนการทำงานของธนาคารเนี่ยจะลดลงมหาศาลนะครับ ลองนึกดูนะครับ ต่อไป ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินสดนะครับ ไม่ต้องมีพนักงาน ไม่ต้องมีทางเคาน์เตอร์ธนาคารมาให้วุ่นวายนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดอีกต่อไปนะครับ มันเกิดขึ้นแล้ว มันเพียงแต่ว่าคุณจะมองอย่างจริงจังหรือเปล่านะครับ มองสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมัน มันเห็นไหมว่ามันจะไปทางไหนต่อ มันมายังไงแล้วมันจะไปทางไหนต่อนะครับ ตอนนี้มันมี สิบ กว่าประเทศแล้วที่กำลังดำเนินการเรื่อง ซี บี ดี ซี อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ยังมีอีกร้อยกว่าประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าประเทศนะครับ ที่กำลังศึกษาเรื่องการใช้งาน ซี บี ดี ซี อยู่ ทาง World Economic Forum เองก็ยังได้พูดถึงสิ่งที่เร่งให้เกิด ซี บี ดี ซี นะครับ ถ้าเรามานึกดูนะครับ ช่วงก่อนนี้สัก สามสี่ ปีก่อนที่จะมีโรคระบาดเนี่ย การใช้เงินดิจิตอลมันอาจจะยังไม่แพร่หลายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มาเร่งก็คือโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะครับ ผมไม่พูดชื่อนะครับ เดี๋ยวโดนแบน โรคระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีการพัฒนาแอปธนาคารอะไรต่างๆ ในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับ มันเหมือนเป็นตัวเร่งนะครับ เร่งให้เกิดการใช้งานมันไม่ใช่แค่แอปธนาคาร แต่มันโยงไปถึงชีวิตประจำวันทั้งหมดเลย เราสั่งของอะไรต่างๆ หรืออะไรพวกนี้ การโอนเงินจากให้คนอื่นเนี่ยแทนที่จะไปธนาคารมันไม่ต้องแล้วนะครับ กลายเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับ เขาก็เกิดคำถามขึ้นว่า ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยมันเกิดการระบาดหนักๆ อีกสักครั้งหนึ่งล่ะ มันจะมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ทาง ดับเบิลยู อี เอฟ เป็นคนพูดเองนะครับว่า ไอ้โรคระบาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อการเติบโตของเงินดิจิตอลนะครับคำถามใหญ่ก็คือว่า ถ้าอันนี้คือเราจะมาพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยงกับเรื่องของเงินคริปโตเหรียญคริปโตต่างๆนะครับว่าเหรียญคริปโตเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของเงินดิจิตอลในอนาคต เอาไม่ไกลตัวเลยมาดูของ XRP บ้างกันแล้วกันนะครับว่า XRP เองเนี่ยก็ปูพื้นวางแผนมาสิบกว่าปีนะครับในเรื่องของการการที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยแหละการที่จะเชื่อมโยงกับทางระบบ ซี บี ดี ซี นะครับก็ยังมีการ implement การใช้งานจริงแล้วนะครับในในประเทศอย่างเช่นประเทศปาเลาเนี่ยที่ผมพูดไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับก็คือ XRP พยายาม เชื่อมโยงนะครับเป็น RippleNet หรือว่าตัว XRPL เนี่ย เข้ากับระบบ ของการเงินโลกนะครับอย่างที่บอกว่าทั้ง ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง นะครับแล้วก็เรื่องของ ซี บี ดี ซี ของหลายๆประเทศอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของ FedNow ซึ่งก็เป็นระบบของทางอเมริกานะครับแล้วก็อีกหลายๆระบบนะครับที่ทาง Ripple เขาพยายามทำอยู่นะครับก็จะเห็นว่าเหรียญคริปโตที่ต่อไปที่จะอยู่รอดได้เนี่ยมันต้องไปได้กับระบบพวกนี้ต้องไปได้กับทาง ซี บี ดี ซี นะครับ ซึ่งทาง Ripple เองเนี่ยก็พยายามทำตามกฎหมายนะครับ ซึ่งกฎหมายมันก็มีการเกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับ มีการสร้างขึ้นมาที่ต้องที่ต้องการจะดูแลเงินคริปโตขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ อย่างอเมริกาก็กำลัง ร่างกฎหมายก็กำลังพิจารณาอยู่ในสภาลักษณะนั้นครับ ทางยุโรปก็มีนะมิก้าไมก้ามิก้าเนี่ยของยุโรป ซึ่งก็เป็นกฎหมายที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทาง Ripple ก็พยายามเข้าไปอยู่ให้อยู่ในระบบเนี่ยทำตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะก็เห็นแล้วนะครับว่าถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในกฎหมายเนี่ยมันก็ไปต่อได้ ถ้าอยู่นอกกฎหมายนะครับ นอกอยู่อยู่นอกเหนือการควบคุมเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ไม่รอดนะครับ หรือเติบโตไม่ได้ถ้ามีการฟ้องร้องอะไรต่างๆ วันนี้ผมพูดประมาณแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวต่อไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นการพัฒนาการของเรื่องพวกนี้ไปว่ามันใช่ตามที่เราคิดกันไหมนะครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับการล้มดอลลาร์นะครับ การ dedollarization ของดอลลาร์นะครับ การที่เสื่อมค่าของดอลลาร์ลงไปนะครับ อันนี้ก็คงต้องมาดูว่าอนาคตนะมันมันเกิดขึ้นอย่างที่เราคาดไว้ไหมนะครับ เป็นอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ